สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมราชาเด็กเนิร์ด นะ ช่วงอยู่หอแบบใช้ชีวิตนะครับ ก็สำหรับรอบนี้ก็จะเป็น มาม่าโอเครสเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ซึ่งผมต้องขอพูดก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นรสที่ผมเกลียดที่สุด แต่จริงๆแล้วถ้ากินแบบเปล่าๆเนี่ย คือกินจะแย่มากๆ ผมไม่ชอบเลย นะ ซึ่งผมเคยกินไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่า กินกับไข่ลวกก็พอดับคาวได้นิดนึง แต่รอบนี้นะผมจะมาทำเป็น ใส่ปลากระป๋อง เพราะมาม่าเห็ดทัฟเฟิลเป็นแบบแห้ง ดังนั้นเนี่ยใส่ปลาป๋องเนี่ยผมว่าน่าจะช่วย นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์คลิปนี้คือ1ไลค์แล้วไปดูเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ นะใส่น้ำไปแล้วนะครับ จะทำน้ำร้อนนะ จริงๆกา อันนี้เป็นกาของ เพื่อนผมและเพื่อนรูเมท แต่ว่ารอบนี้ก็คือเขากลับบ้านนะ ก็เลย อุตส่าห์เราก็จะทำกันว่าเราก็ทำกินเองเนาะ เราก็ใส่อย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ กดอันนี้ ทีนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วไปเก็บมาม่าต่อครับผม ไปกันต่อ ตอนนี้เก็บมาม่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ ขนาดกลิ่นน่ะ ผมดมกลิ่นเมื่อกี้ยังกลิ่นใช้ได้เลย เดี๋ยวรอน้ำ เฮ้ย พูดไม่ออก เดี๋ยวรอน้ำร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ลวกเส้นไปกันต่อ ตอนนี้ก็น้ำร้อนใส่แล้วนะครับ พอเดือดเสร็จแล้วก็มาใส่มาม่าเนาะ แล้วก็รอให้เส้นลวกสุดแล้วก็เทน้ำทิ้งไปกันต่อ ตอนนี้นะครับก็ลวกเส้นเป็นที่เรียบร้อยเทน้ำทิ้งแล้วนะครับ ต่อไปเราใส่เครื่องปรุงกับน้ำมันนี้นะครับ รู้ว่าหน้าตาจะเป็นไงไปกันต่อ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห สภาพตอนนี้ผมกั้นหายใจอยู่นะ โอ้โห กลิ่นแรงจัดนะฮะ นะ พอคลุกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปลากระป๋องแล้วคลุกให้เข้ากันอีกทีนะครับ ผมมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ไปกันต่อ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมนะ มาม่าเห็ดทัฟเฟิลกับปลากระป๋องนะครับ ก็ หลังจากที่คลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยนะ กลิ่นก็น้อยลงนะ แต่ไปดูว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ เป็นที่มาอยู่กับผมแล้วนะ ก็ สภาพผมก็ เฮ้ย กลิ่นออกนิดเดียวนะฮะ หลังจากที่คลุกมาประมาณ1 นาทีนะฮะ ก็คือใส่ปลาป่องแล้วก็คลุกประมาณ1 นาทีนะ ก็ จากทรงแล้วกลิ่นคือหายไปเลย มาดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ มาม่าเลย นี่นะครับ นะ ถ้าพร้อมยัง พร้อมแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะ พร้อมนะ กดแล้วนะ พร้อมแล้วผมจะกินแล้วนะครับ 3 4 เฮ้ยผมว่า ถามว่าอร่อยไหมก็ กินได้ครับ เพราะว่าเอาจริงอ่ะ จริงๆต้องเอาปลาป่องมาบี้เป็นบี้บี้บี้แล้วใส่นั่นด้วยผมว่ารสชาติก็โอเคในระดับหนึ่งนะสำหรับผม ไม่ได้ จืดมากจริงๆจืดนะอันเนี้ย แต่ว่าไม่ได้จืดมากขนาดนั้นเพราะมีรสชาติปลาป่องอยู่นะครับ ส่วนกลิ่นของเฮตาเฟิลคือหาย ไปเลย ผมก็งงมากครับฮะกลิ่นหายไปเลยอ่ะ นะของกลิ่นรสชาติมันอ่ะคือมันหายไปเลยอ่ะโดยไม่รู้ตัวนะ ถามว่า แบบนี้กินได้ไหมผมว่ากินได้อะครับถือว่าค่อนข้างจะได้สำหรับใครที่ ไม่ชอบกินเห็ดทัฟเฟิลใครที่สาวกเห็ดทัฟเฟิลแล้ว เห็นคลิปนี้นี่น่าจะ ท้อมากเลย <laughs> น่าจะกำหมัดเลยนะใครที่เกลียดเห็ดทัฟเฟิลนะครับมาม่านี้นี่ก็ อย่างผมนี่ก็ลองทำตามสูตรนี้ได้ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ ไปละไปละไปละ ไปละไปแล้วนะ กดไลค์ให้ผมด้วย